ข่อยขออนุญาตตอบกลับความคิดเห็นนี่เด้อค่ะ สรุปตั้งแต่ต้นจนจบให้ฟังแหน่สาเหตุมาจากหยังคืออ่อนอัวแท้ เอมิล่าทนายเก่งรูบี้
Why
ว่า
อ้ำ
สาเหตุเอาเจ้าเริ่มให้เขาเนี่ย
สาเหตุข่อยคิดว่าสาเหตุที่แรกที่แรกเลยนี่
เออ
ก็คือการอยู่ด้วยกันมาสามปีสี่ปีเนี่ยมันก็มีทะเลาะกันเบาะแว้งกันข่อยบ่ฮู้หรอกเขาไปเฮ็ดหยังกัน มันก็อยู่ในอ่าน่าจะมีบ่มีความสุขในการอยู่ในบ้านทนายเก่ง
เออ
เพราะว่าช่วงท้ายเขาได้ยินว่าทะเลาะกันกับแม่เขาพร้อมกับน้องเขาพร้อม
เออเออเออ
เยมิลานี่ไม่ถูกกันกับแม่ทนายเก่งน้องทนายเก่งเนี่ย
เออ
ก็บ่ฮู้ว่าย้อนหยังคือผิดกัน
เออ
อัน
แต่ว่าสาเหตุจุดประเด็นของเรื่องเล่าทั้งหมดนี่
อืม
มันเกิดจาก อ่าแฟน
ปะทุขึ้นปะทุขึ้นด้วย
ปะทุขึ้นด้วยแฟนเอมิลาขึ้นไหว้นะคะวายยุทธพิชัยนี่ ไปถ่ายคลิป คือทนายเก่งจ้างไหว้ให้ไปถ่ายคลิปอ่ำโหนกระแส
อืม
แต่ว่าหลังจากถ่ายเรียบร้อยแล้วสองคนนี้ส่วนกันไปไปถ่ายคลิปพูดง่ายๆ
อืม
โดยนอกเหนือจากคำสั่ง
อืม
และคลิปนั้นลงในช่องอ่ำโหนกระแส
อืม
มันเป็นคลิปที่ใส่เพลงหวานแหววก็บ่ได้อีหยังกันเด้บ่ได้ไก่กันเด้ยุ่งสิล่ะ ยุ่งสิล่ะถ่ายแบบแล้วก็ใส่เพลงหวานแหวว ปรากฏว่ามันเป็นไวรัลคลิปนั้นน่ะ ไปสี่ล้านห้าล้าน
อืม
แล้ว แฟนคลับของเอมิล่าก็เลยมากกระนำมามาคอมเมนต์
ข่อยบอกแล้วเป็นน้ำซาโซเชียลเนี่ยซ้ำน้ำซุ่มเจ้ากันล่ะ
ว่าบ่เหมาะสมว่าจังสันจังสี่
เป็นน้ำซุ่มเจ้า
หาว่าทนายเก่งเนี่ย ไปทำคอนเทนต์นรกแบบนี้ จับเขาจิ้นกันได้ยังไง ทั้งๆที่เอมิลากับวายเป็นแฟนกัน ไปจับจิ้นกับอ้ำได้ยังไง เรื่องก็เลยเกิดปะทุขึ้นมา
เอ๋ก็เลยเอ๋ก็เลยฟังซาโซเชียลนะ
เพราะว่า เออ เอก็เลยแบบ เอไม่รู้เรื่องนี้นะคะ เอไม่ได้รู้เรื่องนี้เลย แล้วก็ไม่พอใจอยู่ทำไมพี่ พี่ๆไม่ไม่แจ้งเอสักคำพี่วายก็เป็นแฟนเอเนาะหวานสิ โดยวายก็บ่ได้เว้าหยัง ว่าเจ้าของวายไม่ยอมพูดว่าตัวเองน่ะ ไปถ่ายคลิปกับน้องอ้ำนอกเหนือคำสั่ง นอกเหนือการทำงาน
อืม
เรื่องราวมันเป็นมาตรงนี้จนสุดท้ายคือวายก็ไม่ออกมาแก้ตัว ทนายเก่งก็ไม่ได้ออกมาพูดว่า เออ มันเป็นเรื่องงานเอียงสินะ สุดท้ายก็เลยกลายเป็นว่าชาวเน็ตไปถล่มทนายเก่ง
อืม
เพราะ วายบอกว่า อ่า ผู้ใหญ่สั่งให้ทำผู้ใหญ่สั่งให้ถ่าย
ผู้ใหญ่ อ่าผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่ให้ทำอะไรก็ทำ
อ่า ให้ทำอะไรก็ทำ
อ่า
ชาวเน็ตเลยถล่มทนายเก่ง
อ่า
ทำให้น้องปุ๊กเนี่ยภรรยาทนายเก่งท้องเจ็ดเดือนเข้าโรงพยาบาล
อืมเป็นความเครียดของทนายเก่ง
เป็นความเครียด ทนายเก่งโมโห เรื่องนี้ ลูบี้ก็เลยศูนย์ ลูบี้นี่เป็นคนสนิททนายเก่งว่าง่ายเป็นน้องที่เฮ็ดงานในในบริษัท
อืม
ก็เลยโพสต์เป็นเหมือนเลขาทนายเก่ง ก็เลยโพสต์ว่า ฉันมีกล้องวงจรปิด ฉันจะแฉ
อืม
นั่นแหละก็เลยเป็นที่มา ของการได้ออกโหนกระแส และก็ อยู่ๆอ่าต่อมา เอมิลาก็ออกมาประกาศยุติบทบาทของการเป็นเจ้าของแบรนด์ไฮยาบู
อืม
โอ้นี่ล่ะเป็นทีมา
โอ้โห
ก็เลยออกมาเถียงกันการเถียงกันที่ทำให้ชาวบ้านนี่งงว่าเถียงกันเฮ็ดหยัง
เถียงกันจนแผ่นดินไหว
เถียงกันเรื่องของ อ่าใครสั่งให้ถ่ายคลิปนั้นใครไม่สั่งให้ถ่ายคลิปนั้นคลิปที่เป็นไวรัลนั่นละ
อ่า แม่น สรุปก็เลยว่าจังซี่บัดที่
อืม
สรุปก็คือว่าไอ้ว่ายเนี่ยบอกว่าผู้ใหญ่ให้ทำอะไรผมก็ทำอย่างนั้นแหละครับ
เออ
ชาวโซเชียลก็เลยสรุปว่าทนายเก่งมันเลยทัวร์เลยไปลงทนายเก่งทนายเก่งก็เลยโมโห บัดที่นี่เพราะว่ามันส่งกระโพดต่อเมียเขาเราก็เลยออกมาชี้แจงว่าเราบ่ได้สั่งมีคลิปวิดีโอไม่ได้สั่งในคลิปวิดีโอแกก็ไม่ได้สั่งเพราะว่ามันเลิกงานไปแล้ว
เออ เออ
ส่วนวายกับอันเนี้ยไปถ่ายกันเอง นะครับ
เออ
อันนี้ก็เคลียร์ไปไปถ่ายกันเอง
แต่คราวเนี้ยมันมีเรื่องเอมิลาว่าไม่ได้ติดใจเรื่องหึงไม่ได้หึงแต่มันเป็นเรื่องผลประโยชน์
อืม อืม
วันนี้โหนกระแสเมียทนายเก่ง
แต่มันแต่มันจุดเริ่มต้นจากตรงนี้นะ
ใช่จุดเริ่มต้นจากเรื่อง
แต่ว่าถ้าไม่หึงก็ไม่ใช่นะเพราะว่าวันที่แผ่นดินไหวเนี่ยมันอยู่ในประเด็นหึงอยู่เลย
เออคุณหึง
แต่มาแต่มาวันจันทร์มันก็เลยไม่หึงเพราะว่ามันมีพักเบรกมีระฆังเบรกไว้
วันจันทร์
ผมบอกเลยมันมีระฆังเบรกไว้
<laughs> ผู้คอยติดตามบักคักเลย
อ่ามันมีการที่มันมันมีระฆังเบรกไว้มันเลยเศร้าหึง
อืม
อ่าถ้าจะพูดอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าตอนแรกตอนแรกจะหึงไม่ได้เหรอแฟนเขาจะหึงไม่ได้เหรอจังสี่นะ
ถ้ามันหึงมันจะดูว่าดี อ่า
นั่นละบัดที่นี่ปรากฏว่าคนของเจ้าของเนี่ยพากันไปท้ายเองมันก็เลยเป็นออกมาสไตล์นี้แล้วคราวนี้มีประเด็นหนึ่งประเด็นอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าเรื่องผลประโยชน์
เออ
ที่จะบ่ได้อยู่น้ำกันแล้ว อ่ะเอมิล่าก็เลยมองว่า เป็นเจ้าของแบรนด์นี่ได้ได้ได้หน่อยเกินไป
เออ
อ่าได้สิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อย่างที่เขาไป <coughs> ไปแยกกันเนี่ยตอนแรกตกกันไว้ตกลงกันไว้ว่าจะให้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
ทำไปทำมาทำไมได้แค่สิบเปอร์เซ็นต์เพิ่นมาจังสี่เด้ เราเหลือแปดเปอร์เซ็นต์อีก
เออ
คราวนี้ก็เลยเอามาถกกันว่าตอนแรกสัญญากันว่าเป็นเจ้าของแบรนด์ด้วยกันเนี่ยจะให้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จริง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตอนนั้นมันขายอยู่บน บนแพลตฟอร์มสีฟ้า มันขายแพงขาย
อืม สามร้อยเก้าสิบขวดนึง
เออกำไรมันก็หลายมันก็แบ่งยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้
อ่า
แล้วคราวนี้อยู่ดีมันมีแพลตฟอร์ม TikTok ขึ้นมาที่ทำให้เราปักตะกร้าเหมือนเหมือนเหมือนพวกเราปักตะกร้าเนี่ยซึ่งมันมีการแข่งขันการทางการตลาดสูง
อืม
จ้างผมขายผ้าเนี่ยราคาเมื่อกี่บาทเนี่ย
อืม
เขาก็ทำลดราคาลงมาเขาปรึกษากันว่าเราเอามามาเอา volume ดีไหมเอาจำนวนยอดขายดีบ่
เออ
แต่ต้องลดราคาตรงนี้ลงเพื่อให้คนซื้อได้เยอะการลดราคาทำให้คนซื้อเยอะจริง แต่ขอเอาแค่สิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหมขอมิลาสิบเปอร์เซ็นต์จากยี่สิบเหลือสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่เพราะเขาต้องไปจ่ายหลังบ้านนู่นนี่นั่นเยอะ
อ่ะ เพื่อเอายอดขายมันมันจะได้ปริมาณหลายกว่า
เออ เออ
สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเอาเอาตรงนั้นยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของหนึ่งร้อยก็คือยี่สิบบาทแต่ถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ของสามร้อยคือสามสิบบาทมันจะหลายกว่าเด้
เออ
มันจะได้เยอะกว่าทางมุม
แต่วันนี้เขาก็ออกมาชี้แจงหมดแล้วนะว่า
มุมบริหาร
อ่าเอมิล่าบ่ฮู้หยังนี่เป็นไปบ่ได้เพราะว่าเขามีตัวเลขทุกอย่างแจ้งเอมิลาพูดคุยกันตลอด ตอนนี้คือฝั่งทนายเก่งชี้แจงเรื่องนี้
แต่ข่อย
เคลียร์จบ
แต่ข่อยฟังแล้วข่อยคิดว่าเอมิล่าบ่ฮู้เรื่องหรอก เอมิลาอาจจะมองว่าได้น้อย สิบเปอร์เซ็นต์ และไม่เอมิลาไม่รู้ว่าบริษัทได้เท่าไหร่ ก็เลยเป็นมุมของคนทำงานว่า
ฉันทำตั้งเยอะฉันทำงานหนักฉันทุ่มเทขนาดนี้
ใช่ คุณรู้ว่าฉันได้เท่านี้แต่ฉันไม่รู้ว่าคุณได้เท่าไหร่
เออ
เออครอบครัวท่านอาจจะมีมุ่นมั่งสังขยาเก่าอาจจะเป็นเศรษฐีอาจจะเป็นยังเขาอาจจะเออรวยจังสันจังสี่มันก็มีสิทธิ์ที่จะคิดไปได้
เขาก็ แต่ก็เคลียร์นะประเด็นนี้
อืม
เพราะว่าบริษัทเขาได้แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอง
อืมเขาก็บอกว่าเขาได้เจ็ดเปอร์เซ็นต์
แล้วก็เรื่องโบนัสที่ให้บ้านเอมิล่าสองล้านมื้อนี้ทนายเก่งบอกว่าบ่ให้แล้ว
อืม
เพราะว่าก็มองว่ากว่าเราก็เครียดน่ะเนาะ
เออ
เราก็เลยบ่ให้
โอ้ย ตอนที่เขาให้รางวัลบ้านน่ะเอาซื้อๆซะเขาก็ตั้งใจจะให้เป็นรางวัลและขวัญกำลังใจเพื่อที่จะให้ทำงานต่อไป
อืม เออ
แต่ว่าบัดที่นี่สิออกจากเขาแล้ว ในมุมผู้ประกอบการเขาก็บ่ให้เรามันไม่เป็นเส้นสัญญากันเนาะมันก็เจ็บใจปวดอะเนาะมันสิเป็นคือจัง
แม่น
คือจังโง่น่ะนะ มันสิเป็นอะไรที่ทิ่มแทงหัวใจ อะไรประมาณเนี้ย
ก็เลยบ่ให้บ้านแล้วตอนนี้แต่ก็บ่รู้ว่าต่อไปจะให้บ้านบ่แต่ว่าโหนกระแสมื้อนี้ก็จบลงด้วยเอมิล่าก็เลยไปขอโทษไปกราบขอโทษก็คือ
อืม
อ่าจบลงด้วยการขอโทษกันนะแต่ข่อยคิดว่าก็บ่ได้จบแบบอันนี้ดอก
แต่ว่าก็อยากให้ไป
ดีดอก
คืออยู่กันมาตั้งสามปีที่จริงคอยก็อยากให้ไปเห็นงานนำกันอยู่เด้เพิ่มเพิ่มอยากได้เท่าไหร่ก็เรียกก็นั่นไปเพราะยังไงก็ต้องไปทำงานอยู่แล้ว
อืม แมนจริงๆก็คุยกัน ตามนี่ตามนี่เด้อสรุปดราม่ามันสิสิบนาทีก่อนตามนี่เลยจ้า